บันทึกกรรม
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจ้า
อ้าวนึกว่าใครที่แท้ก็ป้าเปียกนี่เองจะไปตลาดหุ้นเหรอจ๊ะ
นางนี่นี่มันสู่รู้จริงเลยนะ
แหมก็เห็นป้าเล่นได้เล่นเสียสลายตลบขนาดเนี้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอคะป้า
เออมันก็เรื่องของฉันเองไงถ้าเรื่องของคนอื่นน่ะดูสารรูปของตัวเองซะก่อนนะ
ทำไมหรอ
ป้ายังกระโดดส้วมเกิดมาก็ผิดเพศอยู่แล้ว
แล้วป้ามีปัญหาเหรอ
จ้าจ้าจ้าไม่มีเจ้า
พี่เหียก ส่งป้าเฮเซ อารมณ์เสีย
แล้วนี่มันวินมอเตอร์ไซค์หรือมันที่สุมหัวตัวประหลาดวะเนี่ย
จะไปหรือไม่ไปคะคุณป้า
เอาไปก็ได้จ้า
ว่าไงเจ้าคนสวย
โอ้ย ว่ายังไงคะคุณพี่สุดหล่อไม่ทราบว่ามีอะไรให้หนูรับใช้คะ
เฮ้ย เออ ว่าแต่รู้จักป่ะบ้านวินเบอร์สิบสามอ่ะ
เออถ้ารู้จะได้อะไรแล้วก็ถ้าไม่รู้จะได้อะไร โอ๊ย ทำไมต้องถีบฮอลลี่อย่างนี้ด้วยอ่ะ
ตอนเนี้ยตกลงจะรู้หรือยังวะ
<laughs> รู้ละค่ะ
ว่าไงไอ้เฮียกไอ้โจรข่มขืนแล้วก็ลักพาตัว
แกทำพี่ฉัน
สวย
เป็นยังไงบ้างล่ะเมื่อกี้ถีบพอลลี่ดีนัก
ป้า ป้า
รูปกายภายนอกนั้นสำคัญไฉน รูปงามแท้ของจิตใจสำคัญกว่า คนเราไม่สามารถตัดสินกันได้จากรูปลักษณ์ภายนอก